สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ ทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP อย่าลืมนะฮะมาเจอกันได้ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มโดยประมาณครับ ขอบคุณหลายๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้กันนะฮะหลายๆคนก็ถือว่าร่วมสนับสนุนผมด้วยการติดตามด้วยการส่งสติ๊กเกอร์บ้างด้วยการเอาข้อมูลมาแชร์มาแลกเปลี่ยนนะครับเอาคำถามมาเล่าหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังใจนะครับที่ผมเนี่ยได้รับจากทุกคนก็ขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะที่ติดตามกันมานะครับใครที่เพิ่งที่จะมารู้จักกันนะครับเพิ่งที่จะกดมาเจอช่องนี้ก็อย่าลืมรบกวนให้กำลังใจผมด้วยการกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลทุกเรื่องราวช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะแข่งขันสนามแรกเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับสำหรับ MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด <coughs> ในขณะที่ผมกำลังนั่งจัดรายการอยู่ตอนนี้ สนาม <coughs> ที่กาตาร์เนี่ยตอนนี้กำลังคึกคักแล้วนะครับนักแข่งแต่ละคนเตรียมตัวแล้วนะฮะเตรียมตัวที่จะเอารถเนี่ยลงไปทำการเทสรอบที่สองรอบนี้ก็จะสามวันต่อเนื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็จะนำมาเล่านำมาวิเคราะห์ให้ฟังเช่นเคยแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวอุ่นเครื่องกันก่อนเราจะมาพูดถึงสไตล์ character นะฮะสไตล์การขับของนักแข่ง หรือแม้กระทั่ง character ของรถ แต่ละค่ายแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นที่มันแตกต่างกันออกไปนักแข่งแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นระดับแชมป์โลกจะกี่สมัยก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นระดับแชมป์แต่ละสนามนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีสไตล์มี character ที่ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันของใครของมันนะฮะจะไปลอกเลียนแบบกันบางทีจะไปบอกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าไม่ดีอย่างไรเนี่ยมันก็พูดยากนะฮะทุกคนเราตัดคำว่าเก่งไม่เก่งออกไปแต่เราจะพูดถึงในเรื่องของเอกลักษณ์ของแต่ละคนกันดีกว่าวันนี้จะเจาะลึกเรื่องนี้กันฮะ <coughs> สำหรับสไตล์เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง นักแข่งทุกคนนะครับจะต้องในช่วงเวลาของการเป็นนักแข่งเนี่ยเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสไตล์ซึ่งมันจะมีอยู่สามหัวข้อนะครับที่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าจะทำให้สไตล์การขับเปลี่ยนไป หนึ่งละเรื่องของอายุเรื่องของประสบการณ์อันนี้กว้างนะ ตอนแรกที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย อาจจะยังไม่ได้รู้จักสไตล์ของตัวเองชัดเจนนักอาจจะมีเท่าไหร่ใส่ยับไปเลยหรือก็ว่ากันไปคนนั้นคนนี้แนะนำมาอย่างไร แต่พอขับไปสักพักหนึ่งนะฮะหรือมีประสบการณ์มากขึ้น อันนี้ก็จะเจอสไตล์ของตัวเอง แต่ทีนี้พอวันเวลาผ่านไปสภาพร่างกายจากหนุ่มแน่นอายุแค่ยี่สิบกว่า กลายเป็นอายุสามสิบกว่าอย่างนี้หรืออายุจะสี่สิบอย่างหรือว่าจะเป็นรอสซี่ในอายุสี่สิบสองในวันนี้ สไตล์การขับมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าความฟิตของร่างกายสภาพร่างกายหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ที่มันไม่เหมือนกันแน่นอนฮะระหว่างคนที่กำลังจะเริ่มแก่กับคนที่เพิ่งจะหนุ่มแน่นมานะฮะทีนี้ประเด็นที่สองก็คือเป็นในส่วนของสไตล์ที่พัฒนาควบคู่กับ รถแข่งในแต่ละปี คือแน่นอนนะครับว่าถ้าจะไปอยู่ในทีมไหนยังไงก็ตามต่อให้อยู่ในทีมเดิมเนี่ยหรือจะย้ายทีมเปลี่ยนทีมในแต่ละฤดูกาล รถแข่งมันไม่เหมือนกันแน่นอนครับ ถ้ามันเหมือนเดิมนี่มันจะมีการพัฒนาไปทำไมถูกไหม <laughs> ดังนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่มันแตกต่างกันในแต่ละปีปีที่แล้วเอ๊ะตรงนี้มันไม่ดีตัดออกอาจจะเพิ่มจุดนี้มา มันก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมล่ะเออเปลี่ยนไปแล้วดังนั้น ขับในปีที่ผ่านมาใช้สไตล์นี้ พอมาในปีนี้เรียกว่าสมมติว่ารถมันแรงขึ้นอ่าเราจะไปขับแบบสไตล์เนิบๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตัวแข่งแรงขึ้นก็ต้องปรับเปลี่ยนไปหรือคนที่ย้ายค่ายย้ายทีม อย่างปีที่แล้วขับสูบ วี มาปีนี้มาขับสูบเรียง หรือปีที่แล้วอยู่ในสูบเรียง ปีนี้กระโดดขึ้นมาในสูบ วี หรือจะเป็นนักแข่งที่มาจากรุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับพวกที่มาจากโมโตทูอย่างนี้เห็นได้ชัดสไตล์การขับในเมื่อก่อนขับโมโตทูอย่างไร ขึ้นมาในตรงนี้มันก็อาจจะใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ทั้งหมดครับก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามนะครับสไตล์การขับ <coughs> ต้องเปลี่ยนแปลงไปตาม คู่แข่งคนสำคัญ อย่างเช่นว่า เราเคยขับในสไตล์นี้นะฮะแล้วมันรู้สึกว่ามันไปได้ดีผลงานเราดี คู่แข่งคนสำคัญก็ไม่อาจจะ ไม่อาจจะตามติดเราได้แต่มาในวันหนึ่งกลายเป็นว่าคู่แข่งจะสำคัญไม่สำคัญก็แล้วแต่เนี่ย จากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอยู่ๆนักแข่งพวกนี้สามารถที่จะไล่จี้เราได้สามารถที่จะแซงเราได้ผลงานดีกว่าเรา ก็จะต้องมาคิดว่าเอ๊ะ สมควรที่จะใช้วิธีการเดิมหรือเปล่า มันก็ไม่ได้แล้วสิใช่ไหมฮะก็คงจะต้องพิจารณาว่า จะเอาสไตล์ไหนไปสู้กับนักแข่งคนนี้ ซึ่งนักแข่งแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์มีสไตล์ที่ที่มันแตกต่างกันอย่างคนนี้อาจจะบู๊ดุดันเวลาเจอคนนี้เราจะต้องไปสู้เขาแบบไหน คนนี้อาจจะแบบว่านิ่งเหลือเกินนะครับไม่ได้หวือหวาแต่อาจจะมาดีในช่วง สี่ห้ารอบท้ายๆเนี่ยเราจะจัดการกับเขาอย่างไรดังนั้นเหล่านี้ทั้งสามหัวข้อหลักๆนะครับที่ผมว่ามาเนี่ย ก็ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตามวันเวลาตามสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะฮะ <coughs> ทีนี้สไตล์การขับของนักแข่งแต่ละคนเนี่ย มันก็ จะพูดยากนะครับว่าขับแบบนี้ดีสุดคือต่อให้คนคนนั้นเป็นแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ถ้าเราถามว่าขับแบบไหนดีที่สุดสไตล์ไหนต้องสไตล์มาร์คมาเกสดิเพราะว่ามาร์คมาเกสเป็นแชมป์โลกหลายสมัยเหลือเกินเนี่ย ต้องสไตล์ของรอสซี่สิรอสซี่เป็นแชมป์โลกเยอะที่สุด ต้องสไตล์ของโลเรนโซสิโลเรนโซไปปราบคนนั้นปราบคนนี้มาสไตล์ของสโตเนอร์ของอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย มันทำอย่างนั้นได้ไหมฮะ มันทำยากครับทุกคนมันทำยากเพราะว่าทุกคนมันมีความถนัดที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ทุกคนอยู่ใน คาแรคเตอร์ของรถที่แตกต่างกัน ดังนั้นจะไปบอกว่าก๊อปคนนี้มาแล้วจะประสบความสำเร็จเลยไม่ใช่นะครับ <coughs> นักแข่งแต่ละคนก็จะชอบรถที่มันไม่เหมือนกันด้วย อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างไปจนถึงฟอร์มูล่าวันเลยแล้วกันมันจะได้เห็นภาพชัดเจนนะฮะ อย่างใน เอฟ วัน เนี่ยบางคนชอบท้ายที่มันแบบว่าเบาๆหน่อย นะฮะคือเขาไม่กลัวไงเขาไม่กลัวแต่ในขณะที่บางคนบอกว่าไม่เอารถท้ายเบาๆได้ไม่กลัวมันหมุนเออนะฮะ บางคนชอบหน้าเบาๆหน่อย ในขณะที่บางคนบอกว่าอู้หน้าเบาไม่ได้หรอกเดี๋ยวเข้าโค้งเนี่ยควบคุม control ยาก เห็นไหมครับบางคนชอบแรง downforce ที่มันเยอะๆ แต่บางคนบอกว่าก็ไม่ต้องเยอะอะไรมากมายหรอกเห็น <laughs> มันมีความแตกต่างทีนี้กลับมาใน MotoGP ฮะ ใน MotoGP นักแข่งบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกับในส่วนของด้านหลังของรถ ก็คือไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก อ่าไม่ว่าจะเป็นยางในเรื่องของการ setting ด้านหลังแต่อาจจะไปโฟกัสที่ด้านหน้า เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เรียกว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยประสิทธิภาพของช่วงช่วงหน้าของรถไม่ว่าจะเป็นยางหน้าไม่ว่าจะเป็นการ set up โช้คอัพหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ aerodynamic ในด้านหน้าเพื่อที่จะให้รถนี่มันเข้ากับสไตล์ของตัวเองมากที่สุด ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างมาร์คมาเกสนะฮะ มาเกสเองเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้เบรกหลังสักเท่าไหร่เลยอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลที่ถูกเปิดเผยโดยซานติเฮอร์นันเดสก็พี่หนวดของเรานะฮะในช่างใหญ่คู่บุญของมาร์คมาเกสนี่แหละ แต่มาเกสเนี่ย จะให้ความสำคัญกับด้านหน้า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามาร์คเป็นคนที่ใช้เบรกหน้าได้แบบหนักหน่วงรุนแรงมาก ดังนั้นใช้ใช้เบรกหน้าเบรกหนักๆเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง การแบนโค้งที่เรียกว่าแบนแบบองศานี่ แทบจะราบไปกับพื้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้อง set up ในช่วงหน้ารถให้มันให้มันเรียกว่าเป๊ะๆตามที่มาร์คเขาต้องการให้ได้มากที่สุด แล้วก็ยางรถเราจะสังเกตเห็นไหมฮะว่า ถ้าเป็นยางเซ็ตประจำกายของมาร์คเลยเนี่ยก็คือจะเป็นหน้า hard หลัง soft ก็คือยางหน้าจะต้องเป็นยางแถบสีเหลืองๆเป็นยางที่แข็งที่สุด ทำไมต้องแข็งที่สุดฮะ คือด้วยความที่เบรกหนักมากเนี่ยแล้วคิดว่ายางอ่อนยางแถบขาว ยางแถบขาวที่เป็นยาง soft เนี่ยหรือจะเป็นยางดำ ยาง medium เนี่ยจะไหวไหม มันก็ไม่น่าจะไหวคือถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะ มาร์คเขาก็จะส่วนมากเขาก็จะเอายางหน้าเนี่ยเป็นยาง hard เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์สไตล์นี้สำหรับตัวเขาเอง อ่านะฮะ แล้ว ถ้าบอกว่าสไตล์ของมาร์คมาร์เกซดีสุดคนอื่นก็ทำแบบนี้ไหม คนอื่นอาจจะทำนะครับแต่ก็ อาจจะทำได้ไม่ดีเหมือนมาร์คเออนะฮะอาจจะชิงไปวิจัยกรวดตั้งแต่ช่วง สองสาม รอบท้ายๆอ่าช่วง สองสาม รอบแรกๆก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ายางหน้าที่เป็นยาง hard เนี่ย อาจจะยังไม่ร้อนพอ อุณหภูมิยังไม่สูงพอแล้วกลีบยางหรือว่าการยึดเกาะยังไม่มา อาจจะทำให้คว่ำฝุ่นตลบกันได้ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะถนัดตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะใส่ยางหน้า hard เนี่ยบู๊ตั้งแต่โค้งแรกแล้ว นั่นก็ถึงได้บอกชัดเจนนะครับว่าว่ามันมันมันมีความถนัดต่างกัน นักแข่งบางคนอาจจะไม่ชอบ อาจจะขอเป็นอย่างน้อยๆก็เอาเป็นยาง medium เลยกันยางหน้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ยาง hard ตามมาร์คมาร์เกซเนี่ย จะต้องมาคอย ประคับประคองอยู่ภาวะพะวงไม่กล้าที่จะเล่นโค้งหนักในช่วงแรก ผลของการทำแบบนี้ก็อาจจะโดนแซงไปได้ง่ายๆในช่วงต้นเกมกว่าจะมาไล่ทอนลำดับคืนเขาก็ไปไกลแล้ว อ่านะครับเป็นเป็นประมาณนั้น ผมอาจจะยกตัวอย่างของมาร์คมาร์เกซเนี่ยเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง ดังนั้นเมื่อเรามองไปที่สไตล์ของเขาเนี่ยเราจะได้เห็นภาพชัดเจนเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะ แล้วก็ <coughs> สไตล์การเข้าโค้งครับ สไตล์การเข้าโค้งที่มาร์คเองเนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะมีจุดเด่นตรงที่เขาสามารถที่จะแบนราบไปกับโค้งเนี่ยได้ในองศาที่น้อยมาก ในขณะที่นักแข่งบางคนอาจจะไม่ถนัดแบบนี้ อย่างอาเร็กลินของ Suzuki เราเห็นนะครับว่ารินมีการเอียงตัวที่ไม่เยอะเมื่อเมื่อนำมาเทียบกับมาร์คมาร์เกซ แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีกับรินไงฮะ รินเขาก็สามารถที่จะ เรียกว่าออกจากโค้งได้รวดเร็ว แต่ในขณะที่บางคนอาจจะมองว่าโอ้โหถ้าแบนโค้งมาแบบรินแบบนี้มันไปได้ช้าอ่ะถ้ามันไปได้ช้าเนี่ยเขาจะขึ้นมาหัวแถวได้อย่างไรมันก็มีได้อย่างเสียอย่าง ให้รินไปแบนเหมือนกับมาร์กเนี่ยเขาคงทำไม่ได้แน่ๆนะครับอีกอย่างก็คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดหรือจะให้มาร์กไปตัวโดโดแบบเหมือนอเล็กลินก็คงจะไม่ไหวอีกเผลอๆอาจจะบานออกไปเจอก็เสียบ ทุกคนก็เลยจะต้องหา สิ่งที่ตัวเองถนัดและทำได้ดีที่สุดออกมา นักแข่งอีกคนนึงนะครับที่เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนก็คือรอสซี่ครับ เพราะว่าเขาอยู่ในยุทธจักรนี้มาอย่างยาวนาน ผมติดตามเขามาอย่างยาวนานและใครก็ตามที่ติดตามมาเนี่ยก็จะทราบนะว่าเมื่อก่อนวาเลนติโน รอสซี่เป็นนักแข่งที่เร็วมากในโค้ง จะบอกว่าเร็วที่สุดเลยก็ว่าได้แหละนะครับคือเราเราไล่ไปทุกยุคทุกสมัยเลยนะตั้งแต่นู้นนะครับยุคที่ยังไม่ใช่ MotoGP ตั้งแต่ยุคเป็น จี พี ห้าร้อย แล้วก็ยุคหลังยุค สองพัน ขึ้นมารวมกระทั่งความยิ่งใหญ่ในตอนที่เขายังอยู่ Yamaha Factory นะครับในปี สองพันแปด สองพันเก้า ที่คว้าแชมป์โลกมาได้เนี่ย ก็เรียกว่า ลีลาการเข้าโค้งของรอสซี่เนี่ยมันเฉียบขาดจริงๆแล้วก็สามารถที่จะไล่แซงในช็อตที่สวยๆงามๆได้บ่อยครั้งเพราะรอสซี่เป็นเป็นนักแข่งที่ ไม่ใช่ประเภทที่แบบว่านำม้วนเดียวจบตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ คือเครื่องอาจจะร้อนช้า ดังนั้นเราจึงได้เห็นช็อตของรอสซี่ในในในการเข้าโค้งแล้วก็เสียบแล้วก็ ฉกชิงเหลี่ยมลายแบบสวยๆงามๆได้นี่บ่อยในช่วงที่เขายิ่งใหญ่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามามองรอสซี่ในช่วง สามสี่ ปีหลังขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เห็นว่ารอสซี่เนี่ยไม่เข้าโค้งไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แล้ว นะฮะเข้าโค้งไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นในส่วนของสภาพร่างกายนะฮะที่คนอายุ สามสิบ กว่าปลายๆแล้วก็มา สี่สิบสอง ในตอนนี้เนี่ย มันก็คงจะแบบว่าจะไปเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดุดันเหมือนกับตัวเขาเมื่อ สิบ ปีย้อนหลังมันก็คงไม่ได้ ดังนั้นสไตล์การขับมันมันมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างอย่างอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมฮะ หรือนักแข่งบางคนที่อาจจะต้องเรียกว่าเข้าโค้งมาได้ ไม่ค่อยสละสลวยนักนะฮะในฤดูกาลแรกของตัวเองอย่างเงี้ยเห็นชัดเจนเลยก็คืออย่างจวนเมียครับ จวนเมียเป็นเป็นนักแข่งที่มีจุดเด่นในปี สองพันสิบเก้า คือฤดูกาลแรกของเขาเนี่ย ที่การเข้าโค้งที่ดุดันและก็การเบรกหนักมากสไตล์ผมมองว่าคล้ายๆมาร์คมาเกสนะฮะแต่เขาทำได้ไม่ถึงครึ่งของมาเกสเลย ส่วนมากจะล่วงส่วนมากจะหลุดแล้วก็โดนแซงไปง่ายๆแต่ใครจะไปคิดฮะว่าจุดด้อยในปี สองพันสิบเก้า จะกลายเป็นจุดเด่นในปี สองพันยี่สิบ แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะสำหรับแชมป์โลกปีที่แล้วของเราเนี่ย ก็คือมีการพัฒนาสไตล์การขับ นะฮะ คืออาจจะรู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นคนที่เบรก อาจจะกะน้ำหนักนิ้วกะน้ำหนักมือได้ไม่ดีพอ ควรจะยกคันเร่งควรจะเปิดคันเร่งตอนไหนอาจจะยังยังไม่เซียนเท่าไหร่ ดังนั้นเก็บความผิดพลาดมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงสไตล์การขับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำได้ดีคือตกผลึกในปี สองพันยี่สิบ เลยกลายเป็นว่าจอห์นเมียเป็นนักแข่งที่ ไล่แซงคนอื่นได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะในในปีที่เราเห็นเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าทำไมต้องไล่แซงคนอื่นได้ผลก็มาจากการ qualify ที่ไม่ค่อยดีนัก นะฮะการออกตัวที่แบบอาจจะต้องแบบว่าไล่ทอนอันดับอ่านะฮะอ่ะทีนี้พอพูดมาถึงสไตล์การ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 แซงอ่าการทอนอันดับเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสไตล์เหมือนกันครับมันกว้างคำนี้ผมอาจจะคุยยาวอีกแล้วนะขออภัยด้วย เรื่องของการแซงมันก็จะถนัดไม่เหมือนกันครับ นักแข่งบางคน ไม่ถนัดที่จะแซงคนอื่นเท่าไหร่นัก คือการแซงคนอื่นมันก็จะมีอยู่สองกรณีนั่นแหละคือแซงทางตรง คือแซงทางตรงเนี่ยจะต้องอาศัยพละกำลังเครื่องยนต์เป็นหลัก จะต้องมี torque ที่มันเรียกว่ามหาศาลนะครับในการที่จะปาดหน้าคนอื่นไปในทางตรงยาวๆ เจ็ดร้อย แปดร้อย เมตรหรือแม้กระทั่งบางสนามก็หนึ่งกิโลเมตรเลยทีเดียวเนี่ย แต่การแซงทางโค้งเนี่ย จะต้องใช้ฝีมือแล้วก็ใจเนี่ยเด็ดสุดๆเลยนะฮะ ดังนั้นเราจะได้เห็นว่า นักแข่งของ Yamaha อาจจะไม่มีจุดเด่นในเรื่องนี้ นะครับโดยเฉพาะนักแข่งเอ่อเรียกว่านักแข่ง คู่หูคนใหม่ของทีมเนี่ยอย่างแฟบหรือแม้กระทั่งท็อปกัน เราจะไม่ค่อยเห็นช็อตแซงสวยๆของนักแข่งทั้งคู่ ทุกคนที่แฟน Yamaha แฟนแฟบอย่าเพิ่งโกรธผมนะฮะ แต่ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากตรงไหนฮะ มันเกิดขึ้นมาจากการที่ทำดีในช่วงแรกแล้วก็นำยาวๆ นะฮะนำยาวๆแต่นักแข่งบางคนจะมีจุดเด่นที่ เรียกว่าแซงคนอื่นโดยเฉพาะแซงในทางโค้งเนี่ยได้ดี เราคงมองใครไม่ได้ฮะนอกจากสองหัวหอกของ Suzuki นะครับอาเร็กลินส์แล้วก็โจอานเมีย ทั้งคู่เนี่ยถือว่าทอนอันดับได้ดีมากในแต่ละสนามนี่เฉลี่ยทั้งคู่จะแซงกันคนละประมาณสามอันดับสี่อันดับเป็นอย่างน้อย นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะฮะว่า อาจจะมีมีทักษะความถนัดในการ ในการแซงคู่แข่งในโค้งได้ แล้วก็เมื่อมีการแซงกันในโค้งก็แสดงว่า ตรงกันข้ามก็จะต้องเป็นความสามารถด้านการบังเหลี่ยมบังลาย นักแข่งบางคนนะฮะมีคุณสมบัติตรงนี้อย่างโดดเด่นที่ผมมองเห็นในปีแล้วก็คือแฟรงกี้ครับฟรังโก โมบิดาลีนักแข่งหมายเลขยี่สิบเอ็ดของ เอส อาร์ ที Yamaha คือหลายครั้งหลายคราวที่เขา อาจจะโดนคู่แข่งเนี่ยจี้เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะปิดมุม บังเหลี่ยมไม่ให้โดนแซงขึ้นไปได้ในโค้ง ความสามารถตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับหนึ่งก็มันเป็นการยื้อเวลา ทำให้ คู่แข่งที่ตามมาเนี่ย ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าพยายามไม่สำเร็จสักทีบางที อาจจะใจร้อนแล้วก็นักแข่งน่าจะพลาดไปเอง ซึ่งมันก็มีกรณีศึกษาให้เราได้เห็นชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่า บางทีแซงยังไงมันก็แซงไม่ได้สักทีหาเหลี่ยมหาลายอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องวัดกันนะฮะว่าคนที่ตามหลังเรามาเนี่ยเขามีความสามารถในการแซงมากน้อยเพียงใด ถ้าเกิดว่าเขาแซงใครไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันมีฮะมันมีนักแข่งเนี่ยมีอยู่ เขาอาจจะแซงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปคงไม่โดนขึ้นแน่ๆ แต่ถ้าไปเจอนักแข่งที่มีความสามารถสูงในการแซงเนี่ย ในการไล่แซงเนี่ย เขาก็จะหาเหลี่ยมหาลายนะฮะคือการแซงทางโค้งนี่มันมันต้องใช้หลายอย่างมากนะครับทักษะการขับที่ต้องแม่นยำ โอกาสที่จะทำให้ตัวเองพลาดล้มไปเองเนี่ยมี โอกาสที่จะทำให้ตัวเองพลาดและกับบานออกไปก็มี สำคัญเลยโอกาสที่จะไปทำให้ คู่แข่งที่เรากำลังจะแซงเขาเนี่ย เรียกว่าล้มพลาดพลั้งไปเนี่ยสูง เออนะฮะเราเราได้เห็นนะครับเสียบกันแล้วก็พลาดล้มไปเนี่ยเห็นเห็นบ่อยมากแหละ ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆก็มี สองสาม สนามที่เราเห็นใช่ไหมฮะคือไม่ต้องไปแย่งที่หนึ่งหรอกแย่งที่ไหนกันก็ได้แล้วเสียบแล้วก็ล้มกันไปทั้งคู่เนี่ย อ่ะนะครับตรงนั้น ทีนี้ <coughs> เรื่องของวิธีการปรับเซตรถต่างๆถือว่ามันสำคัญกับสไตล์ไหม สำคัญแน่นอนฮะ แม้กระทั่งรถที่เป็นรถค่ายเดียวกันทีมเดียวกันเนี่ย มันก็จะมี character ที่มันไม่เหมือนกันนะ เราไม่ต้องไปมองว่าต่างค่ายหรอกครับต่างค่ายมันแน่นอนแล้วว่าความโดดเด่นมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ค่ายเดียวกัน คือผมเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันมาแบบนี้ มันจะไม่เหมือนกันได้อย่างไรในเมื่อเป็นรถปีเดียวกันสเปคเดียวกันแน่นอนครับว่าเครื่องยนต์เหมือนกัน dimension อะไรต่างๆ เท่ากันเท่ากันหมดทุกสิ่งอย่างแต่อย่าลืมนะฮะว่าด้วย character ของนักแข่ง คนนี้เป็นสายบู๊ คนนี้เป็นสายแบบว่าเรื่อยๆ ไม่รีบ คนนี้สูงคนนี้เตี้ยคนนี้น้ำหนักเบาคนนี้น้ำหนักเยอะ คนนี้แขนสั้นแขนยาวมีหมด อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเรื่องราวของ เจ แอล เก้าสิบเก้า ครับฮอร์เฮ โรเลนโซย้ายข้ามฝั่งจาก Yamaha มาสู่ Ducati ในตอนแรกโรเลนโซบ่นเลย ปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้ เพราะว่า setup รถเนี่ยของ จี พี สิบเจ็ด ในตอนนั้นมัน มันทำให้เขาขับแบบไม่เป็นธรรมชาติ โรเลนโซก็เลยขอร้องทีมงานของ Ducati เนี่ยให้ช่วยปรับให้หน่อย ก็คืออยากจะมีท่านั่งที่มันที่มัน smooth กว่านี้ที่มันเป็นสไตล์ของตัวเองกว่านี้ ก็ยื้อกันอยู่นานนะฮะสุดท้าย ในต้นฤดูกาล สองพันสิบแปด มีการเรียกว่า setup รถใหม่ จำได้ว่า ก็ setup หลายจุดนะครับมีการปาดถังน้ำมันเพื่อให้มันได้ส่วนเว้าส่วนโค้งที่ ให้มันถูกใจโรเลนโซเขา อะไรต่างๆก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านั่งคืออันนี้ผมจะพูดโดยรวมเลยนะฮะว่า คือท่านั่งเนี่ยแต่ละคนมันถนัดไม่เหมือนกันนะ เอาอย่างนี้ผมขอถามทุกคนกลับ อย่างคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เวลาคุณแตะเบรกด้วยมือขวาเนี่ย คุณใช้กี่นิ้ว บางคนใช้ใช้ทั้งมือเลยนะฮะสี่นิ้วเลยปื๊ดทีเดียวเลย บางคนใช้แค่นิ้วชี้พลิกพลิกพลิกอย่างเงี้ย บางคนใช้แค่นิ้วกลางนิ้วเดียว แต่ผมเนี่ย ถนัดนิ้วกลางกับนิ้วนาง นะฮะ ถนัดนิ้วกลางกับนิ้วนางประมาณนี้ ซึ่งนักแข่งหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้ นะครับแต่นักแข่งชื่อดังหลายๆคนเนี่ยก็ใช้วิธีแตกต่างกันนะไม่ใช่จะบอกว่าเฮ้ยมาเกตใช้นิ้วกลางนิ้วเดียวแสดงว่าดีสุดลอสซี่ใช้สามนิ้วแสดงว่าดีสุดไม่ใช่นะฮะถนัดใครถนัดมัน อ่ะย้อนกลับมาโรเลนโซโรเลนโซก็หลังจากปรับเซตได้แค่แป๊บเดียวคว้า double แชมป์เลยนะฮะสองสนามติดเลยในตอนนั้น ผลของการปาดถังปาดอะไร แล้วก็เสียดายนะครับมาพลาดล้มแล้วก็เจ็บก่อนแล้วถึงถึงไม่นี่ไง อันนั้นคือเด่นชัด ทีนี้เรายกกรณีของลอเรนโซมาเปรียบเทียบในปี สองพันสิบเก้า ครับ ลอเรนโซย้ายข้ามฝั่งจาก Ducati มาสู่เรปโซ Honda เขาก็มีปัญหาอีกละ ปัญหาเดิมก็คือ ผม ไม่ขอแบบนี้ได้ไหม setup รถเนี่ยมันนั่งมันอะไรมันไม่ถนัดเลยมันเบรกมันอะไรไม่ถนัด Honda ก็ยอมนะฮะให้ลอเรนโซไปถึงญี่ปุ่นเลยนะครับไปคุยกับทางผู้ออกแบบเลย โอเคจัดการใส่ option เสริมมาหลายจุดเหมือนกันนะครับที่เห็นต่างถังน้ำมันอย่าง องศาการนั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับก้านเบรกอะไรใหม่แฮนด์ใหม่เนี่ย ทำมาเยอะอยู่ แต่น่าเสียดายนะครับที่หลังจากนั้นลอเรนโซเหมือนจะมาดีก็ไปพลาดล้มซะก่อน ตอนแรกก็ไปกวาดนั่นแหละไปกวาดนักแข่งชื่อดังสามคนล้มไปนะครับที่กาตาลุญญาใช่ไหม แล้วต่อมาที่อาร์เซนที่ฮอลแลนด์ก็ไปพลาดล้มอย่างหนักแล้วก็เจ็บพักยาว พอกลับมายังไม่หายดีเลยแต่กลับมาก็มีอาการบาดเจ็บที่หลังมันเป็นชนักติดหลังอยู่แล้วอะนะฮะเลยทำให้ ไม่ไหวฮะ retire ไปในที่สุด เห็นไหมครับว่า ด้วยสไตล์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน คุณอาจจะเก่งมาจากไหนอย่างไรอย่างเงี้ยคุณคุณก็ต้องมาปรับมาอะไรให้มันได้ หรือแม้กระทั่งทีมงานช่างก็ต้องรู้ใจนะก็ต้องรู้ใจนักแข่งด้วย ว่านักแข่งชอบสไตล์นี้นักแข่งถนัดสไตล์นี้ก็จะต้อง แม้กระทั่งการออกแบบรถนั่นแหละอ่ามันไล่ขึ้นมาตั้งแต่การออกแบบรถเลยนะฮะ ก็ต้องรู้ว่าจะต้องปรับเซตแบบนั้นแบบนี้อย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้ นักแข่งสามารถรีดประสิทธิภาพของรถแข่งออกมาได้มากที่สุด ทีนี้อ่ะปิดท้ายนะครับประเด็นเรื่องของสไตล์เรื่องของ character ของรถเนี่ยอ่ะวกมาที่มาร์คมาร์เกซอีกครั้งหนึ่ง นะฮะอ่ะทิ้งท้ายกันละ ทุกคนคิดว่าการที่จะเป็นแชมป์โลกเนี่ย รถมันจะต้องแรงที่สุดไหม หรือว่ามันจะต้องลงตัวที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุด มาร์คมาร์เกซมักจะพูดบ่อยๆครับว่าผมไม่ต้องการรถที่ควบคุมง่ายหรอก แต่ผมต้องการรถที่แรงที่สุด ตรรกะของมาร์เกซก็คือ ในเมื่อ รถมันทรงพลังที่สุดมันย่อมมีโอกาสที่จะชนะที่สุดอยู่แล้ว ที่เหลือหน้างานเดี๋ยวแก้ปัญหาผมจะปรับตัวให้เข้ากับ รถเองใน character ในสไตล์นั้นๆหรือแม้กระทั่งสนามนั้นๆเนี่ย ในขณะที่นักแข่งบางคนบอกไม่ได้หรอก มันยากเกินอย่างเห็นได้ชัดก็คือฮอเฮโรเรนโซเห็นได้ชัดก็คือคาร์ลคาสโร บอกว่าทำไม อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี มันเหมือนม้าพยศจัง คือพุ่งปุ๊ดปุ๊ดเลยนะฮะ แบบนี้ก็ไม่กล้าเบรก เวลาเบรกก็ถือว่า จะต้องพิถีพิถันมาก คือเอาง่ายๆว่าปรับตัวไม่ได้ <laughs> มีมาร์คคนเดียวที่ขับได้ เห็นไหมฮะ โอ้แบบมาถ้ามามาในแบบนี้ก็มันก็จะสอดคล้องกับที่บอกว่า รถที่ลงตัวที่สุดก็คงจะมองไปที่ลอเรนโซเขาต้องการรถที่มันมัน smooth ที่สุด เบรกง่ายมาแบบนิ่มๆ control ได้ง่ายแบบนั้น เอาแบบว่านิ่งกว่าไอ้แรงเนี่ยเอาไว้ทีหลังว่าอย่างนั้น ผมว่ามาร์กก็ไม่ชอบหรอก เขาไปขับทีมไหนก็มันก็เป็นมาแบบนี้แล้วนะฮะ เห็นมาตั้งแต่โน่นนะครับตั้งแต่อยู่รุ่นเล็กนะฮะโมโตทรี <coughs> ตั้งแต่ลงโมโตทรีโมโตทู หรือก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำเนี่ยเราจะได้เห็นว่าสไตล์เขาก็จะมาแบบบู๊ดุดันต้องการรถที่มีพละกำลังสูงนะครับอ้าวก็ ล่วงเลยมาเยอะพอสมควรนะครับก็วกไปวนมากันอยู่เพราะว่ามันกว้างผมพูดถึง รถแข่งหลายๆคนนักแข่งหลายๆคนเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันว่าสไตล์ character ของนักแข่ง character ของตัวรถเนี่ยมันมีดีมีเด่น ที่มันแตกต่างกันออกไปมันอยู่ที่ว่ารถแข่งคันนี้จะต้องใช้สไตล์ไหนในการขับ นักแข่งคนนี้ จะตั้ง set รถ character ไหนถึงจะ match กับสไตล์ของเขาให้ได้มากที่สุดผลลัพธ์ก็คือความสำเร็จอันสูงสุดในแต่ละสนามแล้วก็ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นเขาก็จะคว้าแชมป์โลกไปในที่สุดครับโอเคทุกคนฮะใครที่มีเวลาทิ้งท้ายจริงๆ ก็ไปติดตามใครที่ซื้อแพ็กเกจของ MotoGP ไว้นะฮะวันนี้ก็จะมีการถ่ายทอด เรื่องของการ test รถนะครับมันจะมีสองแพ็กเกจครับ ก็คือ เสียประมาณแปดร้อยบาทเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ใช้จะได้ดูแค่เป็น Data ข้อมูลที่มันเป็นตัวเลขเวลาบอกมานะฮะ แต่ถ้ายอมที่จะจ่าย หกพัน เนี่ยแพงนะแพง อันนี้จะได้ดูวิดีโอแบบเต็มๆเลยนะครับเป็นวิดีโอเป็นรายละเอียดพร้อมเลยดังนั้นก็ถนัดแพ็กเกจไหนไปสมัครได้ไปซื้อแพ็กเกจได้ในเว็บไซต์หลักของ MotoGP นะฮะ search เข้าไปเลยนะฮะคุณจะเสียแปดร้อยหรือเสีย หกพัน หรือคุณจะไม่เสียอะไรสักบาทนะครับก็มาติดตามผมพรุ่งนี้ผมสรุปให้ฟังทุกสิ่งอย่างเหมือนเดิมลากันไปก่อนฮะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ